ซากุระที่หลังบ้านนะคะ บานใกล้จะหมดแล้วค่ะ พอดีไม่มีเวลาถ่าย ตอนนี้ซากุระร่วงเยอะเลยนะคะ ร่วงค่ะ เห็นไหมคะ นะคะ ร่วงเต็มหมดเลยค่ะ ข้างล่างเห็นไหมคะ นี่ค่ะ
ソフィーから超熟睡おやすみプレミアム誕生。シリーズ最。
ฝนตกค่ะ เพิ่งให้น้ำฮอร์โมนเสร็จตกแล้วค่ะฝน ซากุระอยู่ที่หลังบ้านนะคะ ร่วงโรยหมดแล้วค่ะ เวลาถ่ายไม่ทำไม่ค่อยมี ติดออเดอร์ งานสวนก็เยอะเลยค่ะ ยังไม่ได้ ถางหญ้ายังไม่ได้ทำเลยนะคะ อยู่หลังบ้านนะคะ สวยนะคะ
นี่ซากุระหลังบ้านนะคะ
อากาศถ่ายเทดีมากเลยค่ะ รู้สึกจะถ่ายไอ้คลิปช้าไปหน่อยค่ะ เข้าบ้าน
ลม
ร่วงไปเยอะ พอดีเวลาถ่ายไม่มีค่ะ ทำหลายอย่าง นี่หน้าบ้านนะคะ ซากุระหน้าบ้าน
ลมแรงค่ะ ฝนตก นี่ยังเบาลงนะเมื่อกี้ตกเยอะเลยค่ะ วิ่งเข้าบ้าน
สวยมากเลยค่ะ
พอดีให้น้ำฮอร์โมน
ตอนนี้ก็
ไอ้
เริ่มร่วงลงเยอะเลยค่ะ
น้ำไอ้น้ำหมัก ปุ๋ยน้ำหมัก ฝนตกใส่ชะล้างหมดลงหมดเลยนะคะเนี่ย
ตอนบานเต็มที่สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้อากาศญี่ปุ่นทางญี่ปุ่นก็ เริ่มอุ่นๆขึ้นแล้วค่ะ แต่ช่วงตอนเวลาฝนตกตอนเช้าหรือกลางคืนรู้สึกจะเย็น แต่ส่วนตัวกำลังดีค่ะ เย็นกำลังดี
ตอนนี้ลมรู้สึกจะแรงหน่อยค่ะ
นี่รดน้ำ นี่ลูกต้นท้อในกระถางนะคะ ต้นเล็กๆเตี้ย ตอนนี้ผักขาดก็กำลัง เริ่ม เริ่มโตแล้วนะคะ พวกแมลงกวนเยอะนะคะ ก็ ใช้ น้ำยาล้างจานผสมกันเบกกิ้งโซดา น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำมัน ผสมกัน ไล่หนอนบุ้งค่ะ ได้ผลมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้มันเวลายังไม่ค่อย ไม่ค่อยมีทำเยอะค่ะ ก็ทำไปบ้าง เดี๋ยวประมาณสองสามวันนี้ว่าจะ ทำ เยอะเลยค่ะ ทั้งหลังบ้านหน้าบ้าน อันนี้ก็ซากุระที่ไปตอนไปสุสาน ไปกับ สุสานพ่อของลูกค่ะ ลูกคนเล็กอะ ลูกกับคนญี่ปุ่นนะคะ ซากุระตรงนี้ก็สวยนะคะ มีเยอะเลยค่ะ จริงๆไทยขึ้นข้างบนไม่ได้ขึ้นไปข้างบน
เยอะอะค่ะ
เดินมันไม่ค่อยนี่ค่ะขาเขาไม่ดี
ตรงนี้ฝนตกปล่อยๆนะคะ
นี่ค่ะ นี่ก็ลูกท้อที่ในกระถาง นี่ก็ตอนนี้ก็ร่วงไปเยอะ นี่ก็เป็นภาพที่เก็บมาตั้งหลายไม่ ถ่ายมาหลายวันหลาย อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ไม่มีเวลาลง อันนี้ก็
สาลี่
สาสาลี่ค่ะ
ออกดอกแล้วค่ะ
ทำเป็นรั้ว เป็นรั้วกินได้ ทำเป็นแนวรั้วข้างๆบ้าน ข้างๆสาลี่มันจะมีลูก ลูกพุนนะคะ ลูกไหน จริงๆแล้วก็ถ่ายเหมือนกันแต่รู้สึกคลิปนี้ไม่ได้ลืมลงค่ะ ลงไม่หมดค่ะ ขอบพระคุณ